สวัสดีจ้า จุมคนมักหวยมาแล้วจ้าก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะก็หวยไทยของเฮานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ กามื้อนี้มาตามคำคำเรียกร้องเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาลงหวยไทยให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะฮานอยเฮาหยุดไปก่อนเนาะค่ะเบื่อๆเซ็งๆมันจั่งใดดอกมันหลุดปล่อยมันหลุดไปก่อนเนาะค่ะเนาะเฮามาอั่นเอา หวยไทยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ กาหวยไทยของเฮางวดที่แล้วก็เข้าเด้พี่น้องเข้าสี่หกตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะก็ผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่ทันได้ก็มาเบิ่งงวดนี้มาตามกันเบิ่งเนาะพี่น้องเพื่อบ่มีแนวทางในการอ่าไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะก็มาเบิ่งแนวทางของเฮาก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าก็บ่การันตีเนาะค่ะว่ามันสิเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันคือแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ว่าไปตามสูตรตามนั้นเนาะค่ะ กะมันก็เข้าต่อเนื่องกันสามงวดแล้วเนาะค่ะเนาะงวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาเบิ่งผลห้าอ่า <laughs> ผลหวยไทยกันเนาะนะของวันที่สิบหก อ่ามีนาคมเนาะค่ะเนาะที่ผ่านมาเนาะค่ะว่ามันออกอิหยัง เว้าแต่อันฮานอยหลายในแต่ฮานอยเนาะพี่น้องฮานอยมันหลุดปล่อยมันไปก่อนเนาะค่ะ วันที่สิบหกมีนาคมหวยออกสี่สี่หกเนาะพี่น้องสี่สี่หกแล้วก็เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิมาเจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้อง ตัวเด่นถ้ามีสี่มีห้ามีหกมีศูนย์มีหนึ่งมีเก้าเนาะค่ะเนาะเน้นวิ่งรูดเนาะค่ะสี่กับห้าเนาะค่ะมาสี่เนาะพี่น้องเนาะนี่สี่เห็นบ่สี่มาสองตัวเลยเนาะค่ะ แล้วก็สองตัวเฮาเน้นสี่ห้าสี่หกสี่เก้าห้าหกห้าเก้าหกศูนย์เนาะพี่น้องมาสี่หกตรงเลยเนาะค่ะเนาะอ่าก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ สามตัวเฮาสี่สี่เก้ากับห้าห้าเก้า มีผู้ใดเอาหัวขึ้นหัวลงคือตัวนี้บ่พี่น้อง เนาะว่าซั่นแม่นได้สามตัวเนาะค่ะอ่าทางผู้ลงก็ได้สามตัวเนาะพี่น้องเนาะฟุกฟุกพอดีฟุกเนาะค่ะเนาะได้สามตัวตรงเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจกับทุกคนเนาะค่ะเนาะที่ได้เนาะค่ะผู้ใดติดตามก็ได้อยู่เนาะค่ะเนาะก็ในอ่า ไลน์กลุ่มเฮาก็ได้เนาะค่ะ ได้ตัวเน้นแต่ว่ามันไปเจอกับหวยอั้นเนาะพี่น้องมันก็เลยอ่า บ่ได้กันหลายเนาะพี่น้องเนาะมันอั้นเพิ่นก็เลยบ่ซื้อกันเนาะค่ะ เฮามาตามต่อกันเลยกับงวดนี้เนาะพี่น้องว่ามันสิอั้นอีกบ่เนาะพี่น้อง เฮากลับมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะอ่าแนวทาง แนวทาง หวยรัฐบาลเนาะค่ะเนาะหวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ ก็คือหวยไทยของเฮานั่นเองเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษาเนาะพี่น้องหนึ่งเมษา ปีหกสามเนาะค่ะเนาะ เด่น โอ้ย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  เตะขากล่อง <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ อยากเฮ็ดสูตรให้พี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้องไปจับเอาได้บ่พี่น้อง จับเอา <laughs> รู้สึกว่ามันมาหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เด่นมี มีศูนย์ สาม ห้า แล้วก็เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้านี่หกตัวพี่น้อง เห็นบ่หกตัวเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด อันนี้ลงให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอันเราจั่งสิมาสรุป มาอ่า คัดอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาเน้นให้อีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เด่นวิ่งรูดเราก็จะมีเอ่อ มีแปด มีห้าเนาะค่ะ มีแปด มีห้า แล้วก็มีเจ็ดเนาะค่ะเนาะ มีเจ็ด อ่า แปดเราก็จะมี เรารูดเราวินเลยเนาะพี่น้อง แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็แปดเก้า อ่า ห้าเราก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดไปแล้วเนาะค่ะ ก็จะมีห้าเก้า ต่อมาเจ็ดเรามีเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดห้าไปแล้ว เจ็ดแปดไปแล้ว เจ็ดเก้าเนาะพี่น้อง เจ็ดเก้า อ่า เจ็ดเก้า นะคะ อันนี้ก็คือว่า อ่า ให้เบิ่งเป็นแนวทางก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิมาคัดเน้นอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใกล้ๆอ่าหวยออกเนาะค่ะ อันนี้ก็เบิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราสิให้เบิ่งอ่า สูตรเนาะพี่น้อง สูตรห่าเที่ยมัน มันได้กันก็ไปจับเอาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะมีเอ่อ ให้เบิ่งสูตรเนาะพี่น้องเนาะ สูตร ก็จะมี งวดที่แล้วมันออก ห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก เนาะค่ะเนาะ สูตรสองตัวบนหรือว่าสามตัวมันก็สิมาอยู่ในสูตรนี้เด้อพี่น้อง <coughs> ห้าบวกศูนย์ได้ห้าเนาะค่ะเนาะ สามบวกสี่ได้เจ็ดเนาะค่ะ สี่บวกหกได้ศูนย์อ่ะเฮาก็สิมาบวกกันอีกเนาะค่ะเนาะ ห้าบวกเจ็ดได้เท่าใดพี่น้องได้สิบสอง เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดเนาะค่ะ ได้เจ็ด แล้วก็สองบวกเจ็ดได้เก้าเนาะพี่น้องอืม เก้า เฮาก็สิเติมหน้าหลังไปเนาะพี่น้องเติมหน้าหลังสิเป็นแปด หลังเฮาก็สิเป็นศูนย์จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คืออ่าเลขวิ่งเนาะค่ะ เลขวิ่งของเฮาแล้วเฮาก็จับ สูตรในนี้เอาเนาะพี่น้องเฮาได้เลขวิ่งก็คือสามตัวตัวนี้เนาะค่ะเนาะอ่า นี่แล้วเฮาก็จับ วินเอาในตัวเนี่ยพี่น้องมันมันสิมาอยู่อ่า บ่สองตัวกับสามตัวน่ะสูตรเนี่ยเนี่ย เนี่ยสูตรที่ลงเนี่ยเนี่ยอันนี้คือคัดคัดออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวเด่นวิ่งเฮาก็สิได้สามตัวเนาะค่ะเนาะอันก็คือตัวนี้ เฮาก็สิจับจับวินเอาเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ให้เบิ่ง เรียกน้ำย่อยซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสูตรของเฮาเนาะค่ะเนาะ สูตรหวยไทยที่ว่ามันเข้าดูๆเนาะค่ะเอามาแบ่งปันเนาะพี่น้องก็ลองเบิ่งเนาะค่ะลองจับเอาเนาะค่ะเนาะมันก็สิอยู่ใน ในม้วนนี้ล่ะ เนาะค่ะ ไปลองอ่าคิดย้อนหลังเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิโดดเด่นเนาะค่ะ ตัวใดชนหลายมันก็สิเด่นตัวนั้นมันก็สิมาตัวนั้นเนาะพี่น้องแต่ว่างวดเนี่ยแปดเด่นแฮงเนาะค่ะสูตรของเฮาได้แปดเด่นแฮงเนาะค่ะเฮาก็สามารถเอาแปดเนี่ยมาจับวินเอาเนาะค่ะแปดห้าแปดเจ็ดแปดศูนย์แปดสองแปดเก้าจั่งซี้เนาะพี่น้องเฮาก็เบิ่งเอาอันไหนมันชนเฮาก็จับเอาจั่งซี้นะ อันนี้ก็คืออ่า สูตรหวยไทยของเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีอีกสองตัวที่บอกให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เลขสามตัวลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ สามตัว ลอตเตอรี่เนาะค่ะ ให้ซื้อให้หาซื้อไว้เนาะพี่น้องเนาะ มีห้าหกหนึ่งกับให้ตามหนึ่งสามเจ็ดอีกเนาะพี่น้องหนึ่งสามเจ็ดงวดที่แล้ว ให้ซื้อหนึ่งสามเจ็ดเนาะค่ะก็มีสมาชิกอ่าบางคนเพิ่นก็ไปหาหนึ่งสามเจ็ดบ่ได้แต่ว่าเพิ่นได้สามตัวหน้าเนาะพี่น้องอันนี้มันสิเป็นสามตัวหลังของอ่า อ่าอิหยังนะสามตัวหมุนสองครั้งอ่ะของลอตเตอรี่เนาะพี่น้องอันเนี้ยพี่น้องก็ไปหาซื้อเอาห้าหกหนึ่งกับหนึ่งสามเจ็ดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนคนลงก็หาซื้อได้แล้วเนาะค่ะสำหรับห้าหกหนึ่งเนาะพี่น้องได้แล้วเนาะค่ะก็ทยอยมากอะซื้อกันไว้เนาะค่ะอันนี้ก็คือสูตรของเฮา สองตัวสามตัวอยู่ในสูตรนี้เลยเด้พี่น้องอยู่ในสูตรนี้เลยเนาะค่ะนี่นี่ สองตัวสามตัวมันจะอยู่ในสูตรนี้ล่ะ ว่าแต่ผู้ใดจับเป็นจับถูกจับได้เลยเด้พี่น้องเนี่ยจับได้เลยอันนี้ก็คือสองตัวเด่นที่ว่าอ่า อิหยังล่ะ มันน่าจะมาน่ะ มันคือตัวเด่นนี่เนาะพี่น้องก็ไปหาซื้ออ่าลอตเตอรี่สองตัวท้ายไว้เนาะค่ะเนาะไปหาเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้อง อยากให้เน้นก็ก็สิเน้นตัวนี้ให้นะพี่น้อง มีห้าสามแล้วก็แปดเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะเนาะแปดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็อ่าแปดห้าเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่เจ็ดเก้าก็งามเนาะพี่น้องเห็นบ่เฮาก็สิเน้นเห็นบ่มันชนนี่เฮาก็จะมีแปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะเนาะแปดศูนย์ก็งามเนาะค่ะก็แปดศูนย์แปดสองเฮาบ่มีเห็นบ่เฮาก็บ่ต้องเอาประมาณนี้เนาะค่ะห้าเจ็ดห้าเจ็ดก็มีห้าเจ็ดก็มีเนาะห้าศูนย์ก็มีเห็นบ่ห้าเก้าก็มีเนาะพี่น้อง แต่ว่าอ่าแปดเฮามันเด่นน่ะเฮาก็สามารถเอาแปดน่ะมาวิ่นจับเอาเนาะค่ะอ่านี่ก็คือสูตรของอ่าหวยไทยเนาะพี่น้องเนาะก็เอามาลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพื่อสมาชิกอ่าจับเอาเนาะค่ะผู้ใดจับเก่งก็จับเอาเนาะพี่น้องเนาะมันสามตัวสามตัวสองตัวบนล่างมันก็อยู่ในนี้ล่ะลองเบิ่งเนาะพี่น้องก็มาแบ่งปันกันเนาะค่ะอันนี้ก็คือสามตัวอ่าหมุนสองครั้งเนาะค่ะเลขท้ายสามตัวเออเว้าบ่ออก <laughs> เลขท้ายสามตัวของลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะหาซื้อไว้เนาะค่ะเพราะว่าสูตรมันมีสูตรของมันเนาะค่ะก็ทดลองซื้อแล้วก็ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะงวดก่อนนั้นก็ได้ห้าเจ็ดเก้าบ่เอ้ยห้าเก้าเจ็ดก็ได้อยู่เนาะค่ะเนาะงวดว่างหันให้หาซื้อหนึ่งสามเจ็ดมันบ่มาเนาะพี่น้องมันอาจสิมางวดนี้เนาะค่ะก็ซื้อหาซื้อไว้เนาะพี่น้องหนึ่งสามเจ็ดเนาะค่ะเนาะกับห้าหกหนึ่งเนาะค่ะอ่านี่ก็คือแนวทางหวยรัฐบาลไทยของเฮาเนาะค่ะเนาะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะพี่น้องเนาะกะช่วงนี้ก็โรคติดต่อกำลังอ่าแพร่ระบาดเนาะพี่น้องก็รักษาสุขภาพกันแน่เนาะค่ะจักหน่อยเนาะค่ะเนาะกะหม้องใดแออัดก็จะจะพากันไปเนาะพี่น้อง อยู่แต่บ้านดีที่สุดเนาะค่ะเนาะก็เป็นห่วงทุกคนเนาะค่ะกะสำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวอ่าใกล้ๆมื้อออกเดี๋ยวเราสิมาสรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าเราสิเน้นตัวใดเนาะค่ะเนาะกะพ้อกันใหม่งวดหน้าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสวัสดีจ้า